รู้ไหมว่า หินสีแดงเล็กๆ ชิ้นหนึ่ง เคยถูกพกไว้กันลูกปืน และในยุคโบราณ คนเชื่อว่ามันกันคุณไสยได้ด้วย สวัสดีค่ะหมีน้ำตาเล่าเรื่องนะ วันนี้หมีจะเล่าให้ฟังว่าการ์เน็ตหรือศิลามณี มีพลังแบบไหนกันแน่ และใครเคยใช้มันเพื่อปกป้องชีวิตตัวเองจริง ๆ บ้าง วันนี้หมีจะเล่าเรื่องของศิลามณี หรือที่ฝรั่งเรียกว่าการ์เน็ตนั่นเอง หินเม็ดเล็กสีแดงสดใสนี้ มีคนเชื่อว่า มีพลังในการปกป้องตัวเอง ป้องกันภัย ป้องกันคุณไสย และแม้แต่ช่วยให้รอดจากความตายก็มีคนเล่ากันมา เรื่องเล่าในฝั่งอินเดีย ศิลามณีคือหนึ่งในนวรัตน์เก้าอัญมณีศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อว่าใส่แล้วชีวิตจะสมดุล มีพลังจากธรรมชาติปกป้อง ส่วนในฝั่งยุโรป การ์เน็ตเคยถูกเรียกว่าหินแห่งนักรบ Stone of Warriors เพราะในยุคโรมัน ทหารจะพกการ์เน็ตติดตัวเวลาออกรบ เชื่อว่าช่วยป้องกันบาดแผล และพาให้ปลอดภัยกลับบ้าน บางคนเอามาฝังไว้ในเครื่องราง บางคนเย็บไว้ในเสื้อเกราะ และบางคนถึงกับกลืนเม็ดการ์เน็ตเข้าไปก่อนขึ้นเรือรบ ซึ่งคำว่า garnet มาจากภาษาละตินคำว่า granatus แปลว่าเมล็ดหรือเม็ดทับทิม เพราะหน้าตามันเหมือนเมล็ดทับทิมเป๊ะ หินชนิดนี้มีมาตั้งแต่ยุคอียิปต์โบราณแล้วด้วยนะ ฟาโรห์บางพระองค์ถึงกับฝังการ์เน็ตไว้ในโลงศพ เพราะเชื่อว่าจะช่วยส่องสว่างนำทางดวงวิญญาณในโลกหลังความตาย ในเอเชียตะวันออก เช่น จีน และญี่ปุ่น หินสีแดงถูกใช้เป็นเครื่องรางกันอาถรรพ์ และเชื่อว่าสีแดงเป็นพลังหยาง พลังแห่งชีวิต ความร้อน ความเคลื่อนไหว ดังนั้นการ์เน็ตเลยกลายเป็นหินแห่งชีวิต ที่ใครจะไปเดินทาง ไปรบ ไปสอบ หรือแม้แต่จะคลอดลูก ก็มีคนพกการ์เน็ตติดตัวเพื่อกันเรื่องไม่ดีไว้เสมอ ปัจจุบันการ์เน็ตยังเป็นอัญมณีประจำเดือนเกิดของมกราคมด้วยนะ ใครที่เกิดเดือนนี้ หมีแอบกระซิบบอกว่าถ้ามีติดตัวไว้ จะช่วยเสริมโชคเรื่องความมั่นใจ และป้องกันพลังลบได้ดีมาก นักสะสมคริสตัลในยุคใหม่ยังเชื่อว่า พลังของการ์เน็ตช่วยดึงดูดพลังบวก ลดความเครียด ช่วยให้กล้าตัดสินใจในเรื่องสำคัญได้ง่ายขึ้นด้วย บางคนบอกว่าเวลาเหนื่อยใส่การ์เน็ตแล้วรู้สึกอุ่นหัวใจขึ้น หรือเวลารู้สึกกลัวไม่กล้าพูดอะไร พอใส่แล้วรู้สึกกล้าขึ้น หมีว่านะ ไม่ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อ อย่างน้อยการ์เน็ตก็เตือนใจเราว่า คนเราทุกคนมีพลังในตัวเองกำลังใจเล็กๆ ที่พาเราผ่านอะไรได้เสมอ ใครเคยมีการ์เน็ตหรือชอบหินสีแดงบ้าง หรือมีหินนำโชคที่พกติดตัวไว้ตลอดเวลา คอมเมนต์มาคุยกับหมีได้เลยนะ และถ้าชอบแนวเรื่องราวความเชื่อความรู้ความลึกที่ฟังง่ายแบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้เลยค่ะ หมีน้ำตาลเล่าเรื่องจะพาเพื่อนๆไปมูทั่วโลกทุกวันพุธ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า